สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Pixel NFT กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ วันนี้ก็ยังไม่ค่อยได้เล่นอะไรเลยนะครับ พอดีติดงานด้วยนะ เมื่อเช้าก็มาแค่รับ Energy เฉยๆ แล้วก็ไม่ได้เล่นอะไรเยอะเลยนะครับ มีไปปลูกพืชบ้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ไม่ได้เล่นอะไรเท่าไหร่เลย เดี๋ยวผมไปซื้อของก่อนนะครับ ไปซื้อเมล็ดพืชก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปปลูกกัน ขอดูอะไรเล็กน้อยหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูตลาดด้วย วันนี้ผมยังไม่ได้เข้า โทษที ยังไม่ได้เข้าตัว Order Board เลยนะครับ เมื่อวานนะครับผมอัดคลิปไปนะครับ เรทดีมากเลย แต่ผมลองไปอ่านในกลุ่มดูนะครับ ปรากฏว่า เอ้ย บางคนก็บ่นว่าวันนี้ไม่ได้เหรียญ Pixel เลยนะครับ ในขณะที่บางคนก็ได้เยอะนะ บางคนได้น้อยหน่อยอะไรเงี้ย แสดงว่าจริงๆแล้วไม่ได้ขึ้นอยู่กับวันนะ อาจจะขึ้นอยู่กับการสุ่มหรือการแรนดอมของแต่ละคนอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดดูหน่อย โอเค อย่างเงี้ยนะครับ ผมได้แค่เหรียญเดียว อย่างเมื่อวานเนี่ยผมเปิดมาปุ๊บ รู้สึกจะได้3เหรียญเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมส่งไปก่อน อันนี้เดี๋ยวส่งก่อน อันนี้ส่งได้นะครับ ราคาไม่ได้แพงผมก็เลยส่งไปนะครับ แล้วก็อันนี้ด้วย แล้วเดี๋ยวผมไปซื้อตัวนี้มาส่งนะครับ ตัวนี้มันเป็น cotton candy อ่ะนะครับ บางคนบอกเรียกว่าไอติมนะครับ จริงๆมันเหมือนสายไหม อันเนี้ยนะ เป็น2สีเนาะ โอเค 2สีผมไปซื้อมาก่อน ราคาไม่ได้แพงนะ เดี๋ยวผมไปซื้อมาส่งก่อนนะ พวกนี้เราไม่จำเป็นต้องเก็บไว้นานก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเปลืองเนื้อที่นะ 10 โอเค นี่ส่งแล้วครับ ได้แล้ว เดี๋ยวรอรีตรงนี้หน่อยนะครับ ตรงนี้ 4 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมไปปลูกพืชก่อน แต่ว่าก่อนที่จะไปซื้อ เอ้ย โทษที ก่อนจะไปปลูกเนี่ยนะครับ ต้องซื้อก่อนนะ เดี๋ยวผมซื้ออันนี้ก่อนนะ ผมเอาไปเลย 500 นะครับ จริงๆอ่ะ ตอนนี้เงินลดค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่า ไม่ได้รีบ่อยหรอกนะ แต่ว่ามันค้างอยู่ในเนี้ยเยอะเลย เนี่ยผมยังขายไม่ออกเลยนะครับ คือตั้งราคาสูงเกินไปนะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ เดี๋ยวขอดูก่อน มันเหลือช่องเดียวอะเนี่ยเหลือว่างอยู่ช่องเดียวผมก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ คือเอาจริงๆอะมันขายอะไรไม่ค่อยได้เลยครับ หรือว่ามันทิ้งอะไรไม่ค่อยได้เลย เพราะว่ามันจำเป็นต้องเอามาส่งหมดเลยอะอย่างแพนเค้กอันเนี้ย คือช่องเนี้ยมันก็ต้องมีเอาไว้กินบ้าง คือเนื่องจากบางครั้งอะคำนวณพลาดนะครับ ไปปลูกพืชแล้วก็บางครั้งคำนวณพลาดนะครับ ยังไม่ทันรดน้ำเสร็จเลย Energy หมดแล้ว มันก็เลยต้องเติมบ้างในบางครั้งใช่ไหมเดี๋ยวผมมาเก็บอันนี้ก่อน มันก็เลยต้องมีแพนเค้กเผื่อไว้นะครับ อันนี้เป็น แมปของกิลผมเองนะครับ เป็นกิลของคนไทยเนาะนะครับ ก็มาอยู่ด้วยกันได้นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าล่าสุดตอนนี้ราคาค่าสมัครเนี่ยขึ้นไปถึงเท่าไหร่แล้วนะ แต่ข้อดีของการมีกิลนะครับ อย่างที่ผมบอกไปคลิปก่อนๆนะครับ ก็คือเรื่องของทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยนะครับ เขาบอกว่ามันจะแก้ด้วยระบบกิลนะครับ ซึ่งณตอนนี้มันอาจจะยังไม่เห็นผลชัดเจนนะ แต่ว่าในอนาคตคิดว่าน่าจะเห็นความชัดเจนมากขึ้น อย่างเช่นตัดต้นไม้เนี่ยนะครับ เราก็ไม่ต้องไปแย่งตัดกับคนอื่นที่อื่นนะครับ เราก็มาแมปเนี้ยของเราเองนะครับ ก็มาตัดได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาแย่งกันตัดในกับเพื่อนในสมาชิกกิลอยู่ดีนะครับ แต่ว่าด้วยคอนเซปต์ของตัวเกมเนาะ ถ้าใครฟัง AMA นะครับ หรือว่าลองไปฟังที่ผมแปลดูก็ได้นะครับ ก็คือเขาต้องการที่จะให้แต่ละคนนะครับ มีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปเนาะ ไม่จำเป็นว่าทุกคนจะต้องมาตัดไม้พร้อมกัน หรือว่าทุกคนจะต้องมาปลูกพืชอะไรเงี้ยนะครับ คือแบ่งหน้าที่กันไปคนนี้มาทางด้านตัดต้นไม้ คนนี้มาปลูกพืช คนนี้มาทำอาหาร คนนี้มาทำเหมืองอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือเขาต้องการให้มีความหลากหลาย เอาง่ายๆเหมือนอย่างนี้ครับ ให้มองว่ามันเหมือนจริงๆเขาบอกว่ากิลเนี่ยเหมือนชุมชนชุมชนหนึ่ง แต่ผมอาจจะมองงี้อยากให้เพื่อนๆมองว่าเป็นเหมือนบริษัทบริษัทหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับ ที่มีคนในบริษัทเนี่ยนะครับอยู่หลายอาชีพใช่ไหมก็ต้องมีอาชีพช่างตัดต้นไม้บ้าง มีแม่ครัวทำอาหารบ้างใช่ไหม มีคนชาวไร่ชาวสวนปลูกพืชนะครับมี คนทำเหมืองแร่อะไรเงี้ยนะครับ มันมีหลายสาย แล้วก็คนผลิตไวน์อะไรเงี้ยนะ คือต้องเกิดความหลากหลาย อันนี้คือคอนเซปต์ของกิลด์ของเกมนี้นะ เขาต้องการมีความหลากหลาย เขาบอกว่าคุณลองไปดูอันนี้ก็ได้ อันนี้เป็นคำพูดของ dev นะ เขาบอกคุณลองไปดูพวกเกมต่างๆก็ได้ มันมีหลายอาชีพใช่ไหมอาชีพที่เป็นแท้งก็มีใช่ไหมอาชีพที่เป็นสายโจมตีก็มีอาชีพที่เป็นพระสายพระก็มี อันนี้เขาพูดจริงๆนะลองไปดูลองไปฟังดูก็ได้นะ เขาบอกว่าอยากให้กิลด์เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนั้นแหละ คือมีความหลากหลายอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นคอนเซปต์ที่ดีนะครับ แต่เขาบอกว่าณตอนนี้เนี่ยนะครับมันเป็นช่วงเริ่มต้นของกิลด์นะ เพราะนั้นเขายังไม่มีอะไรอัปเดตเยอะ เพราะว่าเขาบอกว่า ช่วงแรกๆเนี่ยนะครับอาจจะต้องมีการ ปรับอะไรอีกเยอะเลยเกี่ยวกับกิลด์แล้วก็เขาไม่ต้องการที่จะ ทำอะไรที่มันรวดเร็วเกินไปอยากให้ ระบบกิลด์เนี่ยค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ เพราะกลัวว่าถ้าเกิดว่า มันเดินแบบผิดพลาดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะแก้อะไรลำบากนะครับเขาค่อนข้างที่จะ ไปแบบรอบคอบนะผมว่านะเขาค่อนข้างไปแบบรอบคอบแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูภาพรวมทั้งหมดเนาะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยลองสังเกตดู แล้วก็ทุกๆครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงของตัวเกมเนี่ย Pixel เนี่ยผมว่า อันนี้ไม่ได้อวยนะแต่ว่าผมมองว่าเขา ไปในทิศทางบวกเนาะไม่ว่าจะเป็นตอนที่เปลี่ยนจากเหรียญเบอร์รี่นะครับมาเป็นเหรียญ Pixel เองเนี่ย ตอนนั้นผมก็คิดว่าเอ๊ะก็ มันจะทำให้ระบบต่างๆในเกมเสียด้วยหรือเปล่า คนเล่นอาจจะน้อยลงหรือเปล่า ก็ปรากฏว่าก็ไม่ได้น้อยลง นะครับ แล้วก็ การที่เปลี่ยนจาก เหรียญเบอร์รี่ไปเป็นเหรียญ Pixel และไม่ได้หาเหรียญกันแบบตรงๆเหมือนเดิมแล้วที่แบบ พอปลูก พืชเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็ไปขายที่ NPC อะไรเงี้ยจากเดิมแบบนี้แล้วก็ได้เหรียญเบอร์รี่มาเลยใช่ไหม ก็เปลี่ยนเป็นว่า จะต้องไปส่งเป็นorder board นะครับได้เหรียญ Pixel มานะครับถ้ายังไม่ได้เหรียญ Pixel ก็เป็นเหรียญ coin สะสม coin ไปก็มี2เหรียญใช่ไหม แล้วก็เอาเหรียญ coin มารีกระดานก็ได้นะครับแล้วก็หาเหรียญ Pixel นะครับเหรียญ Pixel เนี่ยถึงจะไปเทรดข้างนอกได้ใช่ไหมครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าการที่มันมีอะไรที่มันซับซ้อนแบบนี้เนี่ย มันอาจจะส่งผลกับผู้เล่นนะคือผู้เล่นอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ยากขึ้นนะ ทำให้ไม่อยากเล่นอะไรเงี้ยเพราะว่า จริงๆแล้วการที่มันมีความซับซ้อนมากขึ้นเนี่ยมันทำให้ คนต้องใช้เวลากับเกมมากขึ้นนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยมันเหมือน earn ง่ายๆใช่ไหมแต่ตอนนี้มันเริ่ม earn ยากขึ้นอะไรเงี้ย ปรากฏว่า ไปในทิศทางที่ดีนะ เหมือนผู้เล่นจะเยอะขึ้นด้วย แล้วการที่ ตัวเหรียญเนี่ย เหรียญ Pixel นะ ถูก list บน Binance เนี่ยนะครับ มันทำให้ ชื่อเสียงของตัวเกมเยอะขึ้น นะครับ ถามว่าผมวัดจากอะไร จริงๆผมไม่ได้วัดจากที่ไหนไกลครับ ผมวัดจาก กลุ่มที่เขา เทรดบน Binance อยู่แล้วนะครับ ไม่ได้เป็นกลุ่มเกมนะ เป็นกลุ่มที่เขาเทรดบน Binance อยู่แล้ว แล้วก็ อันนี้ผมอยู่ในกลุ่มนี้นานแล้ว แล้วก็ มีคนนะครับ คนไทยเนี่ยแหละนะครับ ถามว่าเหรียญอันนี้มันคือเหรียญอะไรอ่ะ ทำไมมันมา list อยู่บน Binance เนี่ยนะครับ แล้วก็ คือราคาค่อนข้างโอเคเลยแหละ อะไรเงี้ยนะครับ ก็มีคนถามแสดงว่าการที่ขึ้นไปแบบนี้มันทำให้คนเนี่ยเริ่มรู้จักตัวเหรียญมากขึ้นใช่ไหม อันนี้แค่ขนาดคนไทยนะ แล้วคิดดูต่างชาติ จะรู้จักเพิ่มขึ้นขนาดไหนอะไร เพราะฉะนั้นการที่ไปอยู่บน Binance ได้เนี่ยมันทำให้เหรียญเนี่ยมีการเติบโต นะครับ แล้วก็มี อ้าว ไก่เริ่มแก่แล้วแสดงว่าเดี๋ยวมันจะใกล้ตายแล้วนะ ตัวนี้ต้อง ต่อไปก็ต้องซื้อเพิ่มนะครับ พูดต่อนิดนึงนะครับ การที่เหรียญเนี่ยมันไปอยู่บน Binance เนี่ยนะครับ มันทำให้ มีเรื่องของ liquidity หรือว่าสภาพคล่องของเหรียญเนี่ย เยอะขึ้น ถูกไหมครับ เพราะว่า มันหาง่ายนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย จะบอกว่ายังไงดีล่ะ ต้นกำเนิดของเหรียญเนี่ยมันไม่ได้อยู่บน Binance นะ นึกออกไหม นะครับ คือถ้าเราลองไปดูใน Binance จริงๆอ่ะ Binance เองก็ต้องมีสภาพคล่องของตัวเองอยู่ส่วนหนึ่ง แต่จริงๆแล้วมันมีการดึงมาจากที่อื่นด้วย ใช่ไหมครับ มันจะต้องไปหาพูลของมันเอง หรือว่าจะเป็นเว็บที่มันเอาไว้ swap ได้เนี่ย มันก็ต้องมีพูลอยู่ใช่ไหมครับ เราถึงจะ swap เหรียญได้นะครับ จริงๆเอาแค่ list บน Binance ได้ก็ถือว่าเยี่ยมยอดแล้วครับ เยี่ยมยอดแล้ว นะ มันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันไปได้ ง่ายขึ้นนะ หาเหรียญได้ง่ายขึ้น เพราะคนส่วนใหญ่ค่อนข้างที่จะไว้ใจ Binance แล้วก็ เข้าถึงได้ง่าย นะครับ อันนี้เป็นส่วนของที่ทำอาหารเนาะ โอเค ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวผมออกไปข้างนอกนิดนึง แล้วก็เดี๋ยว ลืมไปต้อง กลับไปที่ ตัวเมืองด้วย สัปดาห์นี้ผมยังไม่ได้ฟัง AMA เลยนะ ไม่รู้เขาพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวว่างๆจะนั่งฟังแล้วก็จะลอง แปลให้ฟังละกัน ถ้ามีเวลาเนาะ นะครับ เท่าที่ฟังมาช่วง 2-3 ครั้งหลังเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเน้นเรื่องของกิลด์เนาะ แล้วก็ยังไม่ได้มีอะไรที่มัน ลึกมากนะครับ เป็นพูดเชิงกว้างๆ แล้วก็พูดถึงคอนเซปต์ แล้วก็พูดถึงอนาคต อีก 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่ง ถ้าเขาพูดซ้ำๆบ่อยๆ อย่างเงี้ยนะครับ ก็ผมอาจจะ ไม่ได้แปลให้ฟังอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวผมอาจจะลองฟังเองไปก่อนอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่ายังซ้ำๆเดิมๆเลยก็อาจจะไม่ได้แปลให้ฟังนะครับ แต่ถ้าวันไหนที่มันมีเนื้อหาสาระที่สำคัญเงี้ย ก็อาจจะมาแปลให้ฟังละกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมไปซื้อ Watermint ก่อน 20 ชิ้นนะครับ เอามาส่ง นะ จะได้อีกเหรียญ ได้อีกสักเหรียญหนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆมีเป้าหมายไหมครับ ว่าวันหนึ่งจะต้องได้กี่เหรียญ มีไหม อย่าตั้งเป้าสูงเกินไปแล้วกันนะ ผมรู้สึกว่ามันจะกดดันนะ อยากให้เล่นเกมนี้แบบสนุกสนานเนาะนะครับ แต่แบบบางคนบอก เอ๊ะ ก็พูดได้นี่ <laughs> คือ จริงโดยเฉพาะแบบพวก VIP เขาก็พูดง่ายๆคือเขาต้องมีต้นทุนเนาะ ต้นทุนเนี่ยมันก็ต้องเอาง่ายๆคือพูดตรงๆแหละ พอมีต้นทุนแล้วมันก็ต้องหาจังหวะที่มันคืนทุนให้ได้ใช่ไหมครับ คนจะรู้สึกดี แต่ถ้าเล่นแบบกดดันผมว่ามันจะไม่สนุกเนาะ นะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆดีกว่า จริงๆผมเองก็บางวันก็ไม่ได้นะ มีช่วงแรกๆเนี่ยไม่ได้ส่งเลยไม่ได้รีด้วย นะครับ พอมันไม่ได้ขึ้นมา9ช่องแบบนี้ก็ไม่ได้รีนะ แต่ช่วงนี้อาจจะ รีบ่อยหน่อย เพราะว่ารู้สึกว่ารีแล้วก็ได้นะ รีกระดานแล้วก็ได้ ผมขอไปเก็บน้ำผึ้งหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวนะมีช่องใส่ป่ะ มีช่องใส่อยู่ เพราะบางครั้งน้ำผึ้งต้องเอามาส่งด้วย ผมเลี้ยงผึ้งไว้ตั้งแต่ช่วงต้น ต้นเลยที่ผมเล่นนะตรงเนี้ย แต่ว่าไม่ค่อยได้มาเก็บเลย นะครับ เพราะว่ามันมาเก็บทีนึงเนี่ยมันเสีย energy ด้วยนะ เสียเยอะด้วยแล้วว่า แล้วราคาของ น้ำผึ้งอ่ะมันไม่ได้สูงไง ก็เลยไม่คุ้มนะครับ ก็เลยไม่ค่อยอยากจะมาเก็บเท่าไหร่ เห็นร้านขายสัตว์เลี้ยงแล้วนึกถึง ช่วงอัปเดตนะครับ ไม่แน่ใจมีเพื่อนๆคนไหนที่ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงแล้วเป็นไงบ้างครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่าดีขึ้นไหม หรือว่ารายได้ง่ายขึ้นไหม หรือเล่นง่ายขึ้นไหมอะไรเงี้ย ลอง คอมเมนต์บอกกันนิดนึง นะครับ โอเค รออีก2ชั่วโมง 2ชั่วโมง20นาทีนะครับ ถึงจะมาเอาของฟรีได้ แนะนำนะครับให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะครับ มาบ่อยๆหน่อยนะครับ มาทุกวันแหละ นะ เราจะได้ของฟรีนะครับ บางครั้งเมื่อวานนี้ผมได้เป็น Energy Drink นะครับ บางครั้งจะได้ไก่ ด้วยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องซื้อเนาะ เราจะได้ประหยัด แล้วก็ อีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากให้ทำทุกๆวันเนี่ย นอกจากการที่ไปเอาของ ฟรีที่ Post Office แล้วใช่ไหมครับ อยากให้มาตัดต้นไม้ต้นนี้เราไม่ต้องแย่งกับใครเลยถูกไหมครับ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราตัดได้ทุกวันนะครับ ตรงนี้นะ แนะนำให้ตัดทุกวันนะ พยายามเผื่อ energy ไว้ตัดนิดนึงละกัน เพราะว่า ทรัพยากรต้นไม้เนี่ยนะครับ เป็นทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ควรมาตัดตรงนี้ทุกวันนะครับ อาจจะไม่ได้ ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมแนะนำอยากให้ตัดนะ ตรงนี้นะครับ นะเพราะตรงนี้มันฟรีแล้วเราไม่ต้องไปแข่งกับคนอื่นนะ ถ้าเราไปแมปอื่นเนี่ย เราจะต้องไปแย่งชิง ซึ่ง ผมเชื่อมั่นเลยว่า แทบไม่เหลือครับ คือจะมีคนที่เขาอ่ะวิ่งหาทั้งวันเลยครับ วิ่งหาทั้งวันจริงๆนะครับ ตัดมาแบบ เยอะนะครับ แล้วเราเวลาเราไปตามแมปต่างๆเนี่ย เราจะไม่เห็นต้นไม้โตเลยนะ เราจะเห็นต้นไม้แบบ ถูกตัดแล้วอ่ะ ประมาณนั้น เดี๋ยวผมต้องแช่อีกนิดนึงนะครับ แช่ออนเซ็นอีกนิดนึง เพราะว่ารู้สึกจะเอา energy มันยังไม่หมด นะ เดินเล่นครับ เดินเล่นอยู่ในเมืองก่อนไม่มีอะไรครับ ช่วงนี้ก็ กิจกรรมยังไม่ค่อยมีอะไรก็เลยเงียบๆอยู่นะครับ จาก เดิมช่วงคริสต์มาสก็จะเป็นรูป ต้นคริสต์มาสอยู่กลางเมืองใช่ไหมครับ แล้วก็พอเปลี่ยนมาเป็น มีการอัปเดตเกี่ยวกับเหรียญพิกเซลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปเหรียญพิกเซลนะ เป็นรูปเพชรนั่นแหละ เพชรสีเขียวๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้ ก็เหมือนเข้าสู่สภาวะปกติแล้วก็ไม่มีอะไรก็จะเป็นลานน้ำพุเหมือนเดิมนะครับ เวลาบางคนเนี่ยพูดถึงว่าลานน้ำพุลานน้ำพุอยู่ตรงไหนก็คือตรงนี้แหละ แต่บางครั้งมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะตรงนี้ นะ ไอเทมตรงนี้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับ เทศกาล นะครับ โอเคเดี๋ยวผมมาดูก่อนนะบอร์ดรียัง รีไปยัง อันนี้ผมอยากส่งนะแต่นี้รอด้วย ส่งดีกว่า คือส่งยังไงก็คุ้มนะครับตัวนี้คุ้ม หัวงูนะครับผมไม่ค่อยเชียร์ให้ส่งนะ คือหัวงูเนี่ย ไม่ได้ตัดยาก นะครับไม่ได้ ยากขนาดนั้นแต่เพียงแต่ว่า ตอนที่จะเข้าไปแมป ตัดหรือล่าหัวงูเนี่ยนะครับ มันจะต้องมี หินนะครับตัวนี้ นี่หินตัวนี้ซึ่งหินตัวนี้มันมีอยู่อย่างจำกัดนะครับมันมีไม่ได้เยอะไงเพราะฉะนั้น ต้องถนอมไว้นิดนึงนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าไหนๆก็ไปแล้วอย่างเงี้ย นะครับ แนะนำว่าก็ให้ตัดเยอะๆหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปด้านล่างนิดนึงละกัน อาจจะไม่ได้ข้ามไป เกาะหัวงูนะ ครับเพราะ ไม่ได้จะตัดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะลองไป ดูว่าหินยังมีอยู่ไหม หายากครับตรงนี้หายาก เพราะฉะนั้นถ้าส่งหัวงูแบบได้เหรียญคอย นะครับก็ไม่แนะนำให้ส่งนะ รอไปเหรียญพิกเซลดีกว่านะครับเราลงมาแล้วก็เดี๋ยวจะไปตรงสะพานนะ นี่สะพานตรงนี้เลย นะครับ มีให้เก็บไหมไม่มีเห็นไหม มันไม่มีให้เก็บอ่ะนะครับถ้ามันไม่มีตรงเนี้ย นะครับถ้าไม่มีนะ เนี่ยไม่มีหินตัวนี้นะ มันก็ข้ามไปคือขึ้นเรือไปไม่ได้นะครับเรือตัวนี้ต้องใช้พลังงานจากตัวนี้แหละนะครับจากหินตัวนี้นะครับ โอเคไม่มีให้เก็บนะครับดู ลองดูครับ เนี่ยเดินสุดแล้วไม่มีให้เก็บครับ ตอนแรกผมก็เข้าใจว่ามันน่าจะมีการรีไม่มีรีใช่ไหม ไม่มี reset ใช่ไหม เดี๋ยวผมเดินดูแป๊บหนึ่ง น่าจะมาเก็บหมดแล้วอ่ะ ผมน่าจะมาเก็บหมดแล้วอ๋อตรงนี้มีนี่เห็นอยู่นิดนึง ชิ้นหนึ่ง ได้แค่ชิ้นเดียวครับหมดแล้วนะ มันอาจจะมีซ่อนๆอยู่แถวๆนี้ลองมาเก็บดูนะครับแต่ว่าพอเก็บแล้วมัน ก็หมดแล้วอ่ะ นะครับเพราะนั้นไปแต่ละทีก็เอาให้คุ้มนะ ตัดให้เยอะที่สุดนะครับ นี่ผมเห็นละ โอเค หาจากไหนบอกด้วยนะครับ ผมพยายามหาอยู่หินตัวเนี้ย มีไหมแถวนี้ รู้สึกเคยเก็บอยู่นะครับแล้วก็หมดไปแล้ว ไม่มีเนาะไม่มี นะครับ ไม่มี ผมเดินขึ้นแล้วก็พอละ หมดแล้วครับ เข้าไปดูอีกทีหนึ่งได้ไหม ไม่แต่คิดว่าน่าจะยัง ไม่ครบนาทีป่ะ เพราะเพิ่งจะส่งไป อ่ะ ไม่มีอะไร นี่เป็นสัตว์เลี้ยงนะ สัตว์เลี้ยงจะเป็นชื่อแบบนี้นะ จะชื่อสีขาวแล้วก็พื้นหลังสีดำนะครับ อันนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยง ใครเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแล้วมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไป บอกนิดนึงนะครับ อยากรู้นะครับ เพราะผมเองยังไม่ได้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเลยนะครับ แล้วก็ระบบกิลเอง อันนี้ผมบอกได้เพราะว่าผม อยู่ในกิลแล้ว ก็ช่วงนี้ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แค่เข้าไปแมป ที่มีกิลแค่นั้นเองได้แค่นั้นครับ แต่ไม่ได้มีอะไรที่มันเหนือกว่าคนอื่นเท่าไหร่นะครับ อาจจะมีเหนือกว่านิดเดียวครับ ก็คือเรื่องของทรัพยากรแค่นั้นเอง คือ ถ้าคนที่ไม่ได้อยู่ในกิลเนี่ยก็จะเข้าแมปนั้นไม่ได้ใช่ไหม พอเข้าไม่ได้แล้วเนี่ย ก็จะเข้าไปตัดต้นไม้อะไรตรงนั้นไม่ได้แค่นั้นเองครับ ณ ตอนนี้เป็นแบบนี้นะ แต่เดี๋ยวในอนาคตน่าจะมีอะไรเยอะเลย นะครับ โอเค นะครับ วันนี้น่าจะหมดละนะครับ เพราะว่า Energy หมดละครับ นะ วันหนึ่งเล่นไม่ได้เยอะนะ ครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ